ปลายแฟนจะอยู่กับหนูได้นานไหมคะ
เดี๋ยวดูให้เจ้าว่าแฟนเจ้าจะอยู่ก็อยู่ได้เนี่ยไม่เห็นมีอะไรเจ้าอย่าไป
เขาเปย์เราด้วยนะเนี่ย
เชื่ออะไร ปุ้ม แกแชร์ยังแชร์แล้ว
อยู่ได้นานนะคะ
ปุ้มคนคุย
อยู่ไหน
กลับมารู้สึกแบบไหนคะอาจารย์
ปุ้ยคนคุยกลับมาเขารู้สึกแบบไหนคะอาจารย์
เขาจะมาหลอกคุณ
เออใช่
เขาจะมาหลอกเจ้า
The Moon แปลว่าหลอกนะคะ
ไหมแชร์ยัง
มาแบบว่าไม่บริสุทธิ์ใจอ่ะ
ไหมแชร์ก่อน ผมดูเฉพาะไหม แชร์ก่อน คือคุณอ๋อมาถามเรื่องมือที่สามมือที่สามต้องไปดูส่วนตัวไพ่เทพพลังจิตครับแบบ1 ชั่วโมงแบบต่างประเทศ
หมายแฟนเลือกเราหรือมือที่สามคะ
อ๋อมาโผล่ตรงนี้
มาโผล่ตรงนี้
มาโผล่ตรงนี้ มาดูข้างหลังส่วนตัว
มาตรงนี้ตรงนี้ไม่ดูให้ตรงนี้เอาอีก
ขอแบบเดี๋ยวมาติดต่อหลังไมค์ขอเลทต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนนะเข้ามากัน